สวัสดีครับท่นทนานผู้ชมพ้กับามอาจารย์แปดตักกศิลาในรายการโหรลาหาหุ้นทางช่องตักกศิลาหราลาชาแนลรู้จริงเรื่องดวงวันนี้เป็นวันพุธที่30กันยายน2563เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกัน3ช่วงเวลาช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเซียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัเสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเซียจะมีด้วยกัน6หมายเลขหมายเลขแรก หมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขศูนย์หมายเลขหนึ่งหมายเลขแปดและหมายเลขเจ็ดเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9ก้นาฬิกาถึง18บแนาฬิกาท่านสามารถนำหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่คู่แรก45 40 และ47เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่1ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาจะมีด้วยกัน6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขเก้หมายเลขสีหมายเลข 4. ห้ หมายเลขสองหมายเลขสามและหมายเลขแปดเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียท่านสามารถนำตัวเลขนี้ไปใช้ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก94 95และ92เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของคุณยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดแล้วหมายเลขแปดเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสารัอเมกาหรือดาวโจน ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาท่านสามารถนำตังห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับไปท่านหืูประมาณสองคู่คู่แรกหนึ่งห้าและหนึ่งเจ็ดเป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจน ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลามึงจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นให้ด้วยสถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราสามเรื่องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนงและยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวัน กับรหัส a t m ได้ด้วยตัวท่านเองและทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคาพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปห,หาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลืชั้นสูงโดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มลายฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดกข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ